ผู้บัญชาการทหารบกออกแถลงการทหารพร้อมใช้กำลังยุติความรุนแรงตามกฎหมายหากเกิดจลาจลขณะที่การประชุมร่วมกกต.และรัฐบาลเพื่อกำหนดวันเลือกตั้งยังหาข้อสรุปไม่ได้หลังกปปส.บุกถึงห้องประชุม เปิดโปงพฤติกรรมหมอเสน่ห์หลอกลวงหญิงทำพิธีอนาจาร เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบไม้ที่อายัดจากตู้คอนเทนเนอร์ด่านช่องเม็กอุบลราชธานีหลังพบมีไม้พยุงปะปน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าว3มิติพฤหัสบดีที่15พฤษภาคมนะครับคืนนี้เรายังคงติดตามสถานการณ์ทางการเมืองนะครับทั้งการชุมนุมเรื่องความพยายามหาทางออกนะครับ วันนี้วุฒิสภาก็ยังคงเดินหน้าพูดคุยกับผู้นำองค์กรต่างๆนะครับเพื่อร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศต่อเนื่องเป็นวันที่2โดยผู้เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่ก็เห็นว่าในขณะนี้บ้านเมืองกำลังอยู่ในภาวะวิกฤตก็จำเป็นต้องมีรัฐบาลที่มีอำนาจเต็มเข้ามาบริหารประเทศโดยเร็วแต่ว่ากลไกที่จะได้มาจะต้องหารือกันอย่างรอบคอบและอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญนะครับ พลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์สวสรรหาแถลงผลการหารือระหว่างสมาชิกวุฒิสภากับส่วนราชการเหล่าทัพสื่อมวลชนและภาคประชาชนเพื่อหาทางออกให้กับประเทศโดยบอกว่าผู้แทนเหล่าทัพและข้าราชการพลเรือนเป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองที่ส่งผลต่อการทำงานของส่วนราชการโดยเฉพาะการเบิกจ่ายงบประมาณปี 2558 เนื่องจากไม่มีนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศโดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เห็นควรนะครับให้มีนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มเข้ามาบริหารประเทศแต่ว่าต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ ส่วนแนวโน้มการหารือร่วมกับตัวแทนรัฐบาลนั้นล่าสุดนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีได้ตอบรับหารือกับวุฒิสภาในช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมนี้แล้วครับแต่ว่ายังไม่ยืนยันสถานที่ส่วนกลุ่มนปช.ทางวุฒิสภาได้เชิญมาร่วมพูดคุยตลอดหากไม่สะดวกที่จะมาที่รัฐสภาก็พร้อมไปหารือนอกสถานที่แต่ว่าวันพรุ่งนี้ครับวุฒิสภาได้นัดหารือนอกรอบกับคณะกรรมการกฤษฎีกาชุดใหญ่โดยจะเน้นสอบถามความชัดเจนในข้อกฎหมายเกี่ยวกับการให้มีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเฉพาะกิจส่วนช่วงบ่ายก็จะมีการประชุมวุฒิสภานอกรอบหลังจากนั้นจะแถลงข้อสรุปที่ได้จากการเดินสายพูดคุยกับองค์กรต่างๆครับส่วนการหารือระหว่างสมาชิกวุฒิสภาและที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.
นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยว่าที่ประธานวุฒิสภาก็เปิดเผยว่าการเดินสายหารือ3วันที่ผ่านมาส่วนใหญ่มีความเห็นไปในทางเดียวกันที่เห็นว่าทางออกของประเทศต้องอยู่บนหลักการที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ แต่ต้องอยู่บนหลักประชาธิปไตยภายใต้บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญครับขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะ รัชตนาวินประธานทปอ.เห็นว่าการแก้วิกฤตประเทศครั้งนี้ต้องใช้หลักนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งทางทปอ.มองว่าวิกฤตการเมืองในขณะนี้ควรจะมีรัฐบาลชุดใหม่ที่มีอำนาจเต็มเข้ามาบริหารประเทศระหว่างรอรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนื่องจากรัฐบาลรักษาการมีอำนาจจำกัดแต่กลไกที่จะได้มาต้องหารือกันอย่างรอบคอบครับ ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกวันนี้ออกแถลงการ7ข้อนะครับเตือนกลุ่มที่เคลื่อนไหวทางการเมืองโดยเนื้อหาในคำแถลงการเป็นการให้กำลังใจทุกฝ่ายที่ดำเนินการแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองเพื่อนำประเทศชาติไปสู่ความสงบเรียบร้อยและขอให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมช่วยกันประณามผู้ที่ใช้ความรุนแรงพร้อมทั้งยืนยันว่ากองทัพไม่ได้นิ่งเฉยและขอเตือนผู้ที่กล่าวให้ร้ายกองทัพให้ระมัดระวังคำพูดและยุติแนวคิดบุกรุกปิดล้อมหน่วยงานทหารหรือก่อเหตุรุนแรงกับประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับ ไม่เช่นนั้นทหารอาจจะจำเป็นต้องออกมาระงับเหตุการณ์เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยรวมทั้งจะใช้มาตรการทางกฎหมายปราบปรามอย่างเด็ดขาดเพราะว่ากองทัพเป็นของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนคนไทยทุกคนไม่ได้เป็นของฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับ ส่วนวันนี้ก็มาติดตามอีกด้านหนึ่งนะครับที่มีส่วนของสมาชิกนะฮะวุฒิสภาเดินหน้าจัดการเลือกตั้งนะครับทั้งในแง่ของรัฐบาลและกกต.ที่จะหารือกันนะครับ ซึ่งถ้ามีผลอย่างไรแล้วก็จะมีผลต่อท่าทีการชุมนุมของกลุ่มกปปส.และนปช.ด้วยนะครับโดยในส่วนการหาทางออกของวุฒิสภา วันนี้มีการรับฟังความเห็นหลายกลุ่มอย่างที่ได้ดูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับและก็ในวันพรุ่งนี้ ก็จะมีการประชุมกำหนดวันเลือกตั้งขออภัยครับในส่วนของรัฐบาลเองก็ประชุมกับกกต.ครับเพื่อที่จะหาทางกำหนดวันเลือกตั้ง แต่ว่าการประชุมวันนี้ก็ต้องยุติลงนะครับหลังจากที่ประชุมไปได้เพียง30นาทีเท่านั้นนะครับนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีสั่งยกเลิกการประชุมอย่างกระทันหันหลังจากเจ้าหน้าที่แจ้งว่ากลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.เข้ามาประชิดใกล้หน้าห้องประชุมการตรัสกองทัพอากาศ เจ้าหน้าที่เป็นห่วงว่าจะเกิดความวุ่นวายก็ต้องให้คณะรัฐมนตรีและคณะกรรมการการเลือกตั้งที่นำโดยนายสุภชัยสมเจริญประธานกกต.ออกจากห้องประชุมทันที โดยคณะรัฐมนตรีก็เดินทางลงชั้นใต้ดินขึ้นรถประจำตำแหน่งหนีออกไปได้ทันส่วนกกต.บางส่วนทยอยเดินทางออกไปเหลือเพียงนายภุชงค์นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.และเจ้าหน้าที่ที่รอจนสถานการณ์คลี่คลายเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศก็นำรถบัสส่งกลับศูนย์ราชการครับ แต่ว่าก่อนที่กลุ่มกปปสที่นำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสจะเดินทางมาถึงในที่ประชุมรัฐบาลกับกกต.ก็หารือถึงการเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งและการกำหนดวันเลือกตั้งที่รัฐบาลเห็นตามที่กกต.เสนอว่าอาจจะไม่ทันวันที่ 20 กรกฎาคมแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปครับเมื่อนายสุเทพและกลุ่มกปปส.เดินทางมาถึงก็ได้ขอเข้าไปตรวจสอบในห้องประชุมโดยนาวาอากาศเอกรวินถนอมสิงห์ รองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์กรมกิจการพลเรือนกองทัพอากาศก็ได้เข้ามาพูดคุยกับนายสุเทพนำสำรวจภายในห้องประชุมว่าไม่มีคณะรัฐมนตรีแล้ว นายสุเทพก็ยืนยันว่าการเดินทางมาที่กองทัพอากาศก็เพื่อขอพบนายนิวัฒน์ธำรงเพื่อเจรจาหาทางออกในประเทศเพราะเห็นว่าต่างฝ่ายต่างก็เป็นตัวแทนประชาชนถ้ามีโอกาสพบกันก็จะวางกรอบพูดคุยไว้ 2-3 ประเด็นแต่ก็ไม่ถึงขั้นให้นายนิวัฒน์ธำรงลาออกหรือขีดเส้นตายว่าต้องพบกันวันไหนครับ แต่ว่าระหว่างที่มีการปิดล้อมกองทัพอากาศในวันนี้ก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยเมื่อกปปส.นั้นพบว่ามีรถยนต์สังกัดสหทอ.ขับรถเฉี่ยวชนจักรยานยนต์ของกาดกปปส.ได้รับบาดเจ็บนะครับ นายวราเทพรัตนากรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลจะนัดหารือกกต.ใหม่อีกครั้งหนึ่งอาจจะใช้การประชุมผ่านระบบ conference นะครับทั้งนี้เมื่อไม่สามารถหาข้อยุติวันเลือกตั้งได้ในวันนี้ก็ทำให้ไม่สามารถออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งให้มีผลในวันที่ 20 หรือ 22 พฤษภาคมกำหนดวันเลือกตั้งเดิมที่ตั้งใจให้มีขึ้น 20 กรกฎาคมนั้นอาจจะต้องเลื่อนออกไปโดยรัฐบาลมองว่าอาจต้องเลื่อนไปอีก1สัปดาห์นะครับในส่วนรัฐบาลก็ยังไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งเฉพาะกาลแต่ควรจะมีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งเลยครับ ขณะที่ช่วงบ่ายครับเลขาธิการกปปส.เดินทางไปที่ศูนย์ราชการเพื่อขอหารือกับกกต.โดยนายสมชัยศรีสุทธิยากรกกต.เสนอให้กปปส.หยุดขัดขวางการเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนเป็นผู้สร้างบรรยากาศเลือกตั้งภายใน 3-5 เดือนข้างหน้าโดยกกต.จะดูแลการเลือกตั้งให้เรียบร้อย แต่ว่านายสุเทพก็เรียกร้องให้กกต.จัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมตามหลักประชาธิปไตยจึงจะยอมรับได้เพราะว่ากปปส.นั้นต้องการเห็นการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งและต้องการนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจในการปฏิรูปโดยไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะครับโดยคาดว่าใช้เวลาไม่เกิน1ปีครับ การเคลื่อนไหวล่าสุดของผู้ชุมนุมทางการเมืองค่ำนี้กลุ่มกปปส.ยังยืนยันนะครับต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งและพรุ่งนี้จะไปให้กำลังใจสมาชิกวุฒิสภาเพื่อหาทางออกประเทศส่วนนปช.ให้จับตาช่วง4วันนับจากนี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขณะที่เหตุลอบยิงเข้าใส่ที่ชุมนุมกปปส.เมื่อกลางคืนที่ผ่านมานั้นก็มีผู้เสียชีวิต3รายบาดเจ็บ22รายนะครับล่าสุดได้มีการประชุมร่วมกันระหว่างตัวแทนกาดกปปส.กับตำรวจและทหารเพื่อหาแนวทางป้องกันคนร้ายก่อเหตุนะครับ เราเริ่มที่นายสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส.ปราศัยเมื่อช่วงค่ำ เล่าให้ผู้ชุมนุมฟังถึงการเดินทางไปพบนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีที่โรงเรียนนายเรืออากาศเพื่อหาทางออกประเทศแต่ว่านายนิวัฒน์ธำรงหลบออกไปก่อนจึงชัดเจนว่าไม่เจรจากับกปปส.ในขณะเดียวกันก็ขอบคุณคณะกกต.ที่ให้ความร่วมมือรับฟังแนวทางปฏิรูปของกปปส.ครับโดยเรียกร้องกับกกต.ว่ากปปส.จะให้ความร่วมมือสนับสนุนการเลือกตั้ง ถ้ากกต.จัดการเลือกตั้งที่มีความบริสุทธิ์โปร่งใสปราศจากพรรคการเมืองที่มาจากนายทุนและไม่ใช่เพียงพยายามจัดการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จเท่านั้นเพราะไม่เช่นนั้นประชาชนจะขัดขวางการเลือกตั้งเช่นเมื่อ 2 กุมภาพันธ์พร้อมยืนยันว่ากปปส.ต้องการให้วุฒิสภาคัดเลือกนายกรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการผลักดันการปฏิรูปประเทศเสียก่อน โดยในวันพรุ่งนี้กปปส.จะเดินทางไปให้กำลังใจสมาชิกวุฒิสภาที่รัฐสภาในการประชุมนอกรอบนะครับเพื่อหาทางออกประเทศเวลา 14 นาฬิกา ก่อนการปราศัยนายสุเทพก็มอบเงินเยียวยาผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตจากการชุมนุมที่ผ่านมาและเหตุการณ์ล่าสุดที่คนร้ายใช้ปืนกราดยิงและลอบยิง M79 ใส่กาดและผู้ชุมนุมที่บริเวณสี่แยกคอกวัวและอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาด้วยครับ อีกด้านหนึ่งนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ขึ้นปราศัยนะครับบอกว่ามีแหล่งข่าวจากกองทัพที่เชื่อถือได้รายงานมาว่าในวงประชุมที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาร่วมประชุมด้วยเมื่อ 10 นาฬิกาที่ผ่านมามีการระบุชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีคนกลางคือพลเอกประยุทธ์โดยมีคุณสมบัติพร้อมเนื่องจากเคยทำงานใกล้ชิดกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.โดยเมื่อตั้งนายกรัฐมนตรีคนกลางเสร็จเรียบร้อยก็จะประกาศกฎอัยการศึกก่อนจะดำเนินคดีกับแกนนำนปช.และนายสุเทพโดยจะมีการปล่อยตัวนายสุเทพในภายหลัง นอกจากนี้ในวงประชุมยังบอกอีกนะครับว่าจะจัดการเลือกตั้งภายใน 12 เดือนแต่มีภารกิจสำคัญในช่วง 12 เดือนคือยึดทรัพย์ตระกูลชินวัตรทำลายกระบวนการคนเสื้อแดงทั้งหมดพร้อมดำเนินการให้พรรคประชาธิปัตย์ชนะการเลือกตั้งรวมทั้งจะดำเนินการกับนางสาวยิ่งลักษณ์ในกรณีจำนำข้าวนายจตุพรบอกอีกว่าเรื่องทั้งหมดที่ว่ามานี้จะเกิดขึ้นภายใน 4 วันนี้โดยสถานการณ์ทางการเมืองจะเริ่มส่งสัญญาณตั้งแต่วันพรุ่งนี้ซึ่งวันนี้นายจตุพรก็ได้ส่งสัญญาณไปที่แกนนำนปช.ทั่วประเทศเพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคนร้ายลอบยิงลูกระเบิด M79 ใส่พื้นที่ชุมนุมและยิงปืน M16 ใส่ผู้ชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อคืนที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้เสียชีวิต 3 รายบาดเจ็บ 22 รายวันนี้พลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าตรวจสอบพื้นที่พบว่าคนร้ายยิง M79 มาจากที่สี่แยกคอกวัว ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่กระสุนตกประมาณ 400 เมตร ลูกแรกตกที่ทิศใต้ของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ลูกที่ 2 ตกบริเวณหลังคาโรงแรมบ้านดินสอ และลูกที่ 3 ตกในบริษัทธนบุรีประกอบรถยนต์นะครับ ซึ่งสามารถเก็บสะเก็ดระเบิดได้จำนวนหนึ่ง นอกจากนี้ก็พบร่องรอยปืน M16 ที่คนร้ายยิงเข้ามาปรากฏอยู่ที่เสาไฟและรถทัวร์ครับ โดยเจ้าหน้าที่จะตั้งจุดตรวจความมั่นคงรอบพื้นที่ชุมนุม รวมถึงประชุมวิเคราะห์จุดเสี่ยงเพื่อวางกำลังเพิ่ม โดยเฉพาะในช่วง 2 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อเหตุ ล่าสุดก็มีการประชุมกันระหว่างตำรวจทหารและตัวแทนนายถาวรเสนเนียม ผู้ดูแลกาดกปปส.พร้อมทั้งผู้เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมวางมาตรการป้องกันหลังเกิดเหตุแล้วครับ เราพักสักครู่กลับมาช่วงหน้าเรามาดูความคืบหน้าตรวจสอบไม้เตรียมลักลอบส่งออกที่อุบลราชธานีและอย่าพลาดนะครับ เรามีรายงานเปิดพฤติกรรมหมอเสน่ห์ที่ลวงผู้หญิงไปแล้วก็ทำพิธีมีอนาจารด้วยครับ
สนับสนุนโดย New Camry Solex คลิก ล็อก ศูนย์บริการครบวงจร แก๊สและน้ำมัน Energy Reform
วันพรุ่งนี้ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จะเข้าแจ้งความที่กองปราบปรามเอาผิดกับหมอเสน่ห์รายหนึ่งครับที่โฆษณาอวดอ้างสรรพคุณ ในการหลอกให้คนไปทำเสน่ห์ด้วยการสัมผัสอวัยวะเพศ และบางรายให้นำน้ำไปล้างส่วนปกปิดของร่างกาย ไปให้ผู้ที่ต้องการให้หลงรักดื่มกิน นอกจากนี้ก็พบว่าหมอเสน่ห์รายนี้ได้หลอกลวงชาวต่างชาติหลายคนจึงเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ติดตามกับคุณจันยาคงปิ่นครับ
นี่เป็นเพียงภาพการทำพิธีเสริมเสน่ห์เพียงบางส่วน ที่ผู้เสียหายส่งไปร้องเรียนพฤติกรรมของหมอเสน่ห์รายนี้ กับนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเขาได้แจ้งเตือนไปแล้วก่อนหน้านี้ว่า นี่เป็นการหลอกลวงอีกรูปแบบหนึ่งที่มีความผิดอาญาด้วย แต่จากภาพที่มีผู้ส่งไปก็ปรากฏว่า ก่อนหน้านี้มีหญิงสาวหน้าตาดีหลายคน เข้าไปให้เขาทำพิธีเสริมเสน่ห์ซึ่งบางภาพเป็นส่วนสงวนของร่างกาย จึงไม่สามารถนำมาให้เห็นได้ แต่ที่เห็นคือเขามักจะให้หญิงสาวที่ไปหาถอดเสื้อหรือปลดเสื้อผ้าออก แล้วจะใช้มือสัมผัส ลงอักขระที่อวัยวะเพศ จนถึงการอ้างว่าทำพิธีจารตัวอักษรโบราณ บนแผ่นหลังอย่างที่เห็นนี้ด้วย
ถ้าผู้หญิงจะให้ผู้ชายหลงนะไปถูเนี่ย3 รอบ
นี่มีรวมคลิปที่หมอพรตบอกวิธีทำเสน่ห์ โดยที่มีกลุ่มผู้หลงเชื่อทั้งในและต่างประเทศกลับไปทำด้วย
นะ ชายก็เหมือนกัน
ผู้เสียหายรายหนึ่งส่งภาพให้นายสงกรานต์อย่างเครื่องรางของขลังที่อ้างว่าทำการปลุกเสกมีมูลค่ามากถึง 8,000 บาท หรือที่นำเอากระดูกจากการเกิดอุบัติเหตุบนถนนแห่งหนึ่งหรือผีตายโหงมาทำการปลุกเสกทำน้ำมันพรายมูลค่าต่อขวดประมาณ 6,000 ถึง 10,000 บาท โดยอ้างว่าน้ำมันของเขาทำจากวัตถุพิเศษเอาจากศพของคนตายหมู่แต่เมื่อเราตรวจสอบไปก็คาดว่าภาพที่นำมาลงโฆษณาชวนเชื่อนั้นปรากฏว่าเป็นภาพคล้ายที่ลงข่าวเมื่อหลายปีก่อน นอกจากนี้ยังมีภาพหญิงสาวอีกหลายคนเข้าไปทำเสน่ห์ซึ่งจากคลิปวิดีโอนี้น่าจะยืนยันถึงความเชื่อของทั้งหญิงและชายจำนวนมากได้และจากภาพจะเห็นหมอพรตสวมเศียรของเทวดามีอาการสั่นประหนึ่งว่ากำลังเข้าทรง ส่วนที่เห็นคือหมอพรตกำลังใช้รูปปั้นที่เรียกว่าไอ้งั่งไปวางบนร่างกายของหญิงที่มาทำเสน่ห์ไอ้งั่งที่ว่านี้ก็จะทำให้ผู้หลงเชื่อซื้อกลับไปในราคาหลายพันบาท และปรากฏว่าเรื่องของเขายังกำลังตกเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์ในประเทศจีนหลังจากที่ชาวจีนที่เคยถูกหลอกไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนในประเทศตน ต่อมาเราจึงเดินทางไปที่สำนักของเขาซึ่งลงไว้ว่าอยู่ที่ย่านรามคำแหงซึ่งก็คือหลังนี้เมื่อสอบถามผู้ที่อาศัยอยู่ห้องถัดไปก็ได้รับคำตอบว่าหมอพรตเดินทางไปประเทศจีนแล้วและบางคนก็บอกว่าไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับหมอพรตจอมเสน่ห์มาก่อน
ไปรอบนี้แล้วก็หายไปเลยเห็นเขาย้ายของย้ายอะไรไปตั้งนานแล้วนะ
ย้ายของด้วยเหรอคะ
เออเขาไป
ไปตั้งแต่ตอนไหนคะช่วงไหน
เกือบเดือนละมั้ง
เกือบเดือนที่เขาไปเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อแต่ก่อนมีคนมาหาหมอพรตเยอะไหมคะ
ก็ป้าไม่ค่อยได้สังเกตนะเพราะว่า ป้าพอมืดป้าก็นอนไงก็เลยไม่ค่อยได้สังเกต
อ๋อ อ๋อแต่ป้าขายของอยู่แถวนี้แหละ
ป้าขายอยู่นี่แหละอุ้ย <laughs> ไม่ค่อยได้สังเกตแต่กลางวันไม่ค่อยเห็น
อ๋อ
แต่ป้านอนไม่ค่อยได้เห็นแต่กลางคืนไม่รู้
แต่ผู้คนในย่านนี้ต่างก็ยืนยันว่าไม่ทราบมาก่อนว่าหมอพรตคือหมอทำเสน่ห์และยังไม่มีผู้เสียหายที่แสดงตนบางคนนั้นมีชื่อเสียงอาจเพราะด้วยกลัวว่าจะอับอายจัญญาคงปิ่นข่าวสามมิติรายงาน
เรายังคงติดตามความคืบหน้าหลังจากที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจอายัดไม้เตรียมส่งออกกว่า10,000 ท่อนนะครับเจ้าหน้าที่ศุลกากรที่อุบลราชธานีก็สั่งปิดกิจการบริษัทจินดาเป็นการชั่วคราว 15 วันเพื่อตรวจสอบว่ามีไม้พยูง ปะปนอยู่ในไม้ที่กำลังเตรียมผ่านแดนมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนการตรวจสอบแม้ว่าจะผ่านไป2 วันก็ยังไม่แล้วเสร็จคุณมนตรีอุดมพงศ์มีความคืบหน้าเรื่องนี้ครับ
ถึงแม้จะผ่านมาถึง 2 วันแล้วนะครับจนถึงวันนี้ที่ศาลได้อนุมัติหมายค้นและหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้อายัดไม้ที่โกดังแห่งนี้ไว้ตรวจสอบ แต่ว่าการตรวจสอบขณะนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับและก็เป็นไปค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรเพราะว่าไม้มีขนาดใหญ่ท่อนใหญ่ และเฉพาะโกดังแห่งนี้นะครับตู้คอนเทนเนอร์ที่วางอยู่กับพื้นดินทั้งหมด7ตู้ที่เจ้าหน้าที่สามารถตรวจค้นได้เพื่อที่จะแยกประเภทของไม้แต่ก็ยังไม่ได้ทั้งหมดในขณะนี้ส่วนอีก14ตู้ที่อยู่บนรถนะครับเป็นรถบรรทุกแล้วก็มีการปิดมิดชิดการจะเปิดได้ในแต่ละตู้นั้นจะต้องมีหลายฝ่ายมาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นศุลกากร เจ้าของไม้หรือผู้ที่เป็นเจ้าของโกดังหรือผู้ที่เป็นเจ้าของตู้คอนเทนเนอร์แห่งนั้น รวมถึงเอกสารเพื่อจะใช้เทียบเคียงว่าตรงกันกับเอกสารหรือไม่ภาพมุมสูงทำให้เห็นพื้นที่บริเวณกว้างของโกดังบริษัทจินดาอิมปอร์ตเอ็กซ์ปอร์ตและทรานสปอร์ตซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่มั่นคงชั่วคราวตามกฎหมายศุลกากร ที่มีกองไม้กระจัดกระจายกันอยู่บางส่วนเป็นกองไม้ที่รอการบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ตามกระบวนการทางศุลกากร บางส่วนเป็นไม้ที่ถูกเคลื่อนย้ายออกจากตู้มาตรวจสอบชนิดไม้ ส่วนตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งอยู่บนหัวรถลากผ่านกระบวนการศุลกากรแล้วรวมถึงรถบรรทุกที่มีผ้าใบคลุมอยู่โดยไม่มีตู้คอนเทนเนอร์เป็นไม้ที่นำเข้าจากประเทศลาวเตรียมบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์เช่นกัน ขณะนี้ทั้งหมดถูกอายัดไว้ตรวจสอบอย่างละเอียดหลังจากพบไม้พยุงที่ห้ามนำเข้าและส่งออกปะปนอยู่ด้วยโดยมีโกดังบริษัทนิติวดีที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกันถูกอายัดไว้เช่นกัน ขั้นตอนนับจากนี้เจ้าหน้าที่จะเร่งตรวจพิสูจน์ชนิดไม้ในตู้คอนเทนเนอร์ทั้งหมดเพื่อแยกว่ามีไม้พยุงปะปนอยู่มากน้อยเพียงใด โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญผ่านการฝึกอบรมในการพิสูจน์เนื้อไม้ของกรมป่าไม้3คนถูกส่งมาทำหน้าที่เนื่องจากไม้ที่พบมีประดู่และชิงชันเป็นหลักและไม้ชิงชันมีเนื้อไม้ใกล้เคียงกับไม้พยุงมาก แต่ไม้พยุงมีราคาสูงกว่าและขณะนี้กฎหมายห้ามนำเข้าหรือส่งออกพยุงเด็ดขาด
ตัวนี้คือพยุงนี่คือชิงชัน นะครับ แต่โครงสร้างภายในเนี่ยนะครับพยุงนะครับจะมีความละเอียดของเนื้อไม้นะครับมากกว่ากันนะครับ เส้นพอจะชัดเจนแล้วก็ใหญ่นะครับ ส่วน ไม้ชิงชันนะครับเส้นพาเรนไคมาจะเยอะ นะครับ แล้วก็ชัดเจนครับผม
การตรวจสอบไม้ที่กองอยู่และในตู้คอนเทนเนอร์ที่ตั้งวางกับพื้นเจ้าหน้าที่สามารถทำได้ทันทีแต่ตู้คอนเทนเนอร์บนหัวรถลากที่ผ่านการปิดและซีลจากกรมศุลกากรแล้วต้องรอเอกสารจากบริษัทชิปปิ้งศุลกากรหรือเจ้าของซึ่งใช้เวลาค่อนข้างนานขณะที่หมายศาลอนุญาตให้ขนได้ถึงวันพรุ่งนี้ทำให้ตำรวจเตรียมขอขยายเวลาจากศาลเพิ่มเติมเพื่อให้การตรวจสอบละเอียดมากขึ้นเพราะขณะนี้พบไม้พยุงแล้ว109ท่อน
ก็ส่วนใหญ่จะปลอมปนอยู่ในทั้งตู้ทั้งที่กองอยู่กับพื้นนะครับ จะเป็นลักษณะปลอมปนแล้วก็ลักษณะจะอยู่ด้านล่าง จะมีการสลับเหมือนเจตนาที่จะปลอมปนนะครับ
ขณะที่นายด่านศุลกากรช่องเม็กระบุว่ายังรอเอกสารจากเจ้าของหรือผู้เกี่ยวข้อง โดยขณะนี้ทราบเพียงว่าเป็นไม้ผ่านแดนจากลาวไปจีนแต่ก็พบความผิดกรณีสำแดงเท็จจึงสั่งปิดกิจการชั่วคราว 15 วัน
สำหรับคลังจินดาที่ตรวจพบ ไม้ นะฮะ165 ท่อนซึ่งมีลักษณะเป็นไม้พยุงเนี่ยนะฮะ165 ท่อนเนี่ยก็จะปิด การดำเนินการของเขา15 วัน ครับเพื่อตรวจสอบและเคลียร์ทั้งหมดเลยนะฮะให้ทาง หน่วยงานที่ร่วมตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยเคลียร์ให้ชัดเจนทั้งหมดว่าการตรวจสอบเนี่ยมีไม้อะไรต่างพยุงอะไรหลงเหลือมากน้อยขนาดไหนครับ
วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีได้นำหมายค้นขอเข้าตรวจสอบเอกสารจากนายบุญประสงค์ลีลาผู้จัดการบริษัทจินดาเพิ่มเติมซึ่งนายบุญประสงค์ยังไม่ขอตอบคำถามทีมข่าวถึงรายละเอียดเกี่ยวกับไม้แต่ยินดีให้ตำรวจตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติมได้ อย่างไรก็ตามการตรวจสอบทั้งหมดจะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อมีการเปรียบเทียบระหว่างข้อมูลในเอกสารและไม้ในตู้คอนเทนเนอร์ว่าตรงกันหรือไม่จึงทำให้ยังต้องขยายเวลาการตรวจสอบอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
พักสักครู่กลับมาช่วงหน้ามาติดตามเหตุจลาจลอันเนื่องมาจากชาวเวียดนามไม่พอใจชาวจีนนะครับก็เผาโรงงานของต่างชาติมีผู้เสียชีวิตกว่า 20 คน
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เครื่องปรับอากาศฮิตาชิ สเตนเลสคลีน ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท.
รัฐบาลจีนได้ออกมาเรียกร้องให้ทางการเวียดนามนำตัวผู้ที่ละเมิดกฎหมายมาลงโทษนะครับกรณีที่ม็อบเวียดนามก่อเหตุจลาจลบุกเผาโรงงานของต่างชาติมีผู้เสียชีวิตกว่า 20 คนซึ่งเหตุการณ์นี้กระทบกับบริษัทไทยในเวียดนามด้วยนะครับแต่ว่าโชคดีไม่มีคนไทยบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ นายหัวชุนหญิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนบอกว่ารัฐบาลจีนนั้นรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เพราะว่านอกจากทรัพย์สินซึ่งเป็นโรงงานชาวต่างชาติจะเสียหายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตกว่า
驻越南使馆和驻胡志明总领馆已经启动了应急机制。昨天，在一天之内，越方
20 คน
冲闯
ซึ่งถือว่าเป็นการก่อเหตุจลาจลที่ร้ายแรงและอาจจะส่งผลกระทบต่อการเข้ามาลงทุนของต่างชาติในเวียดนามเพราะฉะนั้นรัฐบาลจีนขอเรียกร้องให้ทางการเวียดนามนำตัวผู้ละเมิดกฎหมายมาลงโทษ
中方船只便达到了169。外交部驻越南使馆和驻胡志明总领馆
เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างครับ
已经启动了
สำหรับผู้เสียชีวิตกว่า 20 คนจากการบุกเผาโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดฮาตินทางภาคใต้ของเวียดนาม ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับแพทย์ในโรงพยาบาลเปิดเผยว่าเป็นคนงานชาวเวียดนาม 5 คนอีก 16 คนเป็นชาวจีน ส่วนสถานการณ์ในทะเลจีนใต้กรณีที่จีนนำแท่นขุดเจาะน้ำมันไปตั้งในน่านน้ำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนกลายเป็นกรณีพิพาทและเป็นเหตุให้เวียดนามนั้นก่อเหตุรุนแรงนะครับล่าสุดทหารจีนกับทหารเวียดนามยังคงเผชิญหน้ากันอยู่เพราะว่าเรือจีน ไม่ยอมให้เรือเวียดนามเข้าใกล้บริเวณที่ตั้งแท่นขุดเจาะน้ำมันและไม่ยอมรื้อถอนแท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับโดยอ้างว่าที่ตั้งของแท่นขุดเจาะอยู่ในเขตแดนของจีนครับ ขณะที่กัปตันเรือเวียดนามได้อธิบายเหตุผลที่ไม่ยอมถอนเรือออกไปว่าเพราะพื้นที่บริเวณนี้เป็นของเวียดนามจึงจำเป็นต้องเฝ้าระวังเพื่อปกป้องอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนของเวียดนามครับส่วนเรื่องผลกระทบของธุรกิจไทยในเวียดนามนายเสกวรรณเวทีอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่ามีคนไทยได้รับมีบริษัทไทยได้รับผลกระทบ3บริษัทโดยประตูเข้าโรงงานและกระจกอาคารเสียหายและคนงานท้องถิ่นถูกบังคับให้หยุดงานเพื่อเข้าร่วมประท้วงแต่ไม่มีคนไทยได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ครับ ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันครับ ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเข้าตรวจสอบโรงงานยูเนียนโชจิรุชิในนิคมอุตสาหกรรมบางชันถนนเสรีไทยหลังเกิดเหตุไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อวานเบื้องต้นสั่งปิดอาคารที่เกิดเหตุพร้อมประสานรถตรวจวัดคุณภาพอากาศเข้าตรวจสอบทางทิศใต้ซึ่งเป็นเคหะชุมชนบางชัน กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI อนุญาตให้ประกันตัวนายเจิมศักดิ์ปิ่นทองอดีตสมาชิกวุฒิสภาและนักวิชาการผู้ต้องหาตามหมายจับฐานร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาอื่นๆรวม8ข้อหาหลังจากเดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนซึ่งนายเจิมศักดิ์ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปรับลดเป้าหมายนักท่องเที่ยวคนไทยและต่างชาติลงเหลือ 24 ล้านคนจากเป้า 28 ล้านคนเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ทางการเมืองนอกจากนี้ยังปรับลดเป้ารายได้จาก 2 ล้านล้านบาทเหลือแค่1 ล้าน 8 แสนล้านบาท ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบ 5 ปีนับจากเหตุปิดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อปี 2552 กระทรวงพาณิชย์เปิดให้เอกชนเข้ายื่นซองเสนอราคาประมูลซื้อข้าวสารในสต็อกของรัฐบาลผ่านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือ AFET ครั้งที่ 11 ปริมาณรวมกว่า 200,000 ตันบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักมีผู้ประกอบการค้าข้าวสนใจเข้ายื่นซองประมูลรวม 18 ราย เจ้าหน้าที่จังหวัดหนองคายสนที่กำลังตรวจยึดยาบ้า 390,000 เม็ดบรรจุในกระสอบปุ๋ย 2 กระสอบรถยนต์กระบะสีเทาทะเบียนบใบไม้ทอทง 2050 หนองคายด้านหน้ารถติดตรากรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยภายในรถพบบัตรประชาชนของนายต้องมีลาซ้อนชาวอำเภอศรีเชียงใหม่และบัตรประจำตัวผู้ใหญ่บ้านของนายต้องมีและสมุดบัญชีธนาคารเป็นชื่อนายต้องมี 18 เล่มเตรียมขยายผลจับกุมต่อไป อัยการเกาหลีใต้ตั้งข้อหาลูกเรือเซวอลที่อับปางกลางทะเลนอกชายฝั่งเกาหลีใต้ทั้งหมด 15 คน โดยกัปตันและลูกเรืออีก 3 คนถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม เพราะทั้ง 4 คนละเว้นหน้าที่ในการปกป้องชีวิตผู้โดยสารจนนำไปสู่การเสียชีวิต หากศาลตัดสินว่ามีความผิดจริงอาจได้รับโทษประหารชีวิต ส่วนลูกเรืออีก 11 คนถูกตั้งข้อหาละเลยการปฏิบัติหน้าที่และไม่คุ้มครองผู้โดยสารสำหรับปฏิบัติการค้นหาผู้โดยสารที่ติดอยู่ในเรือล่าสุดนักประดาน้ำนำศพผู้เสียชีวิตออกมาจากเรือได้แล้ว 284 ราย ยังสูญหายอีก 20 คน ฟุตบอล AFC Women's Asian Cup นะครับ 2014 ที่โฮชิมินห์เวียดนามรอบแรกกลุ่ม B คู่แรกเตะตั้งแต่ 5:15 น.จบเกมไปแล้วนะครับ เกาหลีใต้เอาชนะพม่าไป 12-0 นะครับ คู่ที่ 2 ไทยแพ้จีนไป 0-7 นะครับ สามมิติคืนนี้ลาท่านด้วยขบวนแห่ประเพณีผีขนน้ำหรือบุญเดือน 6 ของที่ตำบลนาซ่าวนะครับที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย ประเพณีโบราณที่จัดขึ้นทุกปีตามความเชื่อของคนโบราณที่เชื่อกันว่าเมื่อมีการละเล่นผีขนน้ำก็จะทำให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล คืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ